ำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทอดปลา อันตระกูลปลาค่ะ มื้อนี้มาเลยค่ะ คุณอินมาเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ น้องแพรว่าก็ยกมอบหัวใจมาค่ะ พี่เมฆก็สวัสดีทุกๆ ท่านครับ ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่แวะมาเติมกำลังแรงใจยายเนาะค่ะ ขอบคุณพี่ปลาทูเด้อค่ะเด้อ ที่ซอยดันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่ปลาทูก็ซอยดันเนาะค่ะ ชื่นใจเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ อันฟ้าวเนาะค่ะ ไปฟังปากน้ำก็ฟ้าวฟ้าว ดีว่าน้ำบ่ลดมื้อนี้ น้ำเต็มอยู่ค่ะ ขึ้นเรือลงเรือก็สะดวกแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ 2 อาทิตย์ยายจะไปครั้งหนึ่งค่ะ ก็ไปซื้ออาหารทะเลฝั่งอำเภอเมืองพุ้นนะคะ มาไว้กินเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวก็ซื้อไป 700-800 เลยเนาะค่ะ ตรงนี้ปลาก็แพงค่ะ ปลาไอ้กระพงตัวหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมี 120 130 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายได้ปลาน้ำดอกไม้สดสดเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อใดยายสิมาทำแกงปลาเนาะค่ะเนาะ แกงปลานึ่งขิงเนาะค่ะ แต่ยายเป็นคนชอบกินปลาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ มาลีจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้างานแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่ๆ แว่นได้เด้อค่ะเด้อ อยู่กับยายจัก 3 นาทีก็พอเนาะค่ะเนาะ ยายอันไลฟ์เปิดการมองเห็นเนาะค่ะ ทำกับข้าวเนาะค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ มาลีกับเข้างานแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า มาลีค่ะ กลางคืนยายบ่จะไปหาเด้อ นอนเร็วเดี๋ยวนี้ ง่วงง่วงจะเป็นหยังมาลีเอ้ยค่ะ ค่ะ แวะไปหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ สีงามมากเลยค่ะ เตานี่สีงามเนาะค่ะเนาะ ทอดปลา ต้มยำปลา มื้อนี้ตระกูลปลาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย พาพี่ๆ ที่มาทีหลังมาชมปลาต้มยำก่อนค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อันนี้ต้มยำปลาเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่เนาะ นี่ค่ะ ต้มยำปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่มะเขือเทศหลายๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กลับไปหม่องเดิมเนาะค่ะเนาะ อันครัวยายแคบเด้อค่ะเด้อ แคบแคบค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 51 เลย 51 ท่านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตั้ง ขอโทษเด้อค่ะเด้อ โยกไปโยกมาแน่เนาะค่ะ ค่ะขอบคุณน้องแพรว่าเด้อค่ะ มานี่ก็ ทำงานก่อนนะคะค่ะพี่นี่ก็สวัสดีทุกทุกท่านมาเนาะค่ะเนาะอันทอดปลาสดนั่นให้พี่ๆตั้งกระทะเด้อค่ะเด้อเพราะกระทะร้อน พี่ๆก็โรยเกลือไปหน่อยนึงค่ะ เพิ่นสิกระเด็นบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณค่ะคันเฮาบ่โรยเกลือนี่เต็มเบิดเลยล่ะค่ะนี่เพิ่นกระเด็นเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจยายเนาะค่ะ นี่ละจ้ะอาหารมื้อนี้ของยาย ยายเป็นคนชอบกินปลาเนาะค่ะ อันไปซื้อมาอัดฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ อยากกินมื้อใดเฮาก็ เอาออกมาให้ละลาย เสร็จแล้วก็เอามาทอดเอามานึ่งเอามาแกงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ 2 อาทิตย์ ยายก็สิข้าม ฝั่งไปซื้อ ครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ขึ้นเรือลงเรือก็ลำบากอยู่ค่ะเฮาสูงอายุแต่ว่าช่วงนี้โชคดีน้ำลงเนาะค่ะ น้ำลงก็เลย ขึ้นง่ายลงง่ายนะเนาะอ๋อน้ำขึ้นโอ้ยขอโทษค่ะ ยายก็เป็นคนแบบนี้แหละค่ะ ได้หน้าลืมหลังเนาะค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่ๆ ได้หลังลืมหน้าค่ะ เป็นคน ประเภทนี้แหละค่ะ ได้ก็กินใจเด้อค่ะเด้อ ตามไว้เนาะค่ะขอบคุณค่ะคุณหญิงจังขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเสียงเครื่องบินค่ะเพิ่นบินต่ำต่ำเพิ่นสำรวจหยังบุค่ะมื้อนี้ เพิ่นบินต่ำค่ะเสียงดังดังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะค่ะ เมนูมื้อนี้สองอย่าง 34 นาทีเนาะค่ะเนาะ